ท่านมีคลิปที่เป็นไวรัลถ้าเป็นรายการทีวีก็ชื่อว่ารายการคลิปดังข้ามปีครับ ห้า สี่ สาม สอง สิ่งที่เจ้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดของรัฐนิวเซาท์เวลส์อ้างว่าเป็นเฮโรอีน สามจุดสอง กิโลกรัมนั้น มันคือแป้ง
อนุสรณ์น้องเอ๋ย จำคำพูดตัวเองไว้บ้างเวลาจะพูดอะไรอ่ะ
ท่านมีคลิปที่เป็นไวรัลถ้าเป็นรายการทีวีก็ชื่อว่ารายการคลิปดังข้ามปีครับ ท่านมีคลิปดังในอดีตครับ ผมจำได้ทุกเม็ดครับ ไม่เชื่อพิสูจน์ก็ได้ครับ ห้า สี่ สาม สอง สิ่งที่เจ้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดของรัฐนิวเซาท์เวลส์อ้างว่าเป็นเฮโรอีน สามจุดสอง กิโลกรัมนั้น มันคือแป้ง นี่ครับท่านประธานครับ ผมเลยอยากติดต่อนิวเซาท์เวลส์ซะเหลือเกินครับว่าต้องไปอบรมใหม่ครับ แยกไม่ออกแล้วระหว่างเฮโรอีนหรือแป้งและแป้งเนี่ยไม่รู้แป้งโรยตัวหรือแป้งมันหรือแป้งอะไรนะครับ นั่นเป็นคดีดังครับ แต่ผมแว่วๆมานะฮะ ว่าเขาจะมีคนไปร้องครับ เปรียบเสมือนการเตะจุดโทษนะครับ นายกอนุทินเป็นผู้รักษาประตูครับ เป็น goalkeeper มีคนไปร้องสักร้อยจุดร้อยเรื่องร้อยลูกเหมือนเตะจุดโทษร้อยลูกมันต้องมีรับพลาดกันสักลูกอะครับ แม้ท่านจะเส้นใหญ่ก็ตามแต่ นายกรัฐมนตรีที่ไปตั้งบุคคลมีปัญหาแบบนี้ จะถือว่า มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่
ได้อภิปรายในเรื่อง เก่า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  ก่อนที่จะท่านจะอภิปรายผมในเรื่องเก่าๆทั้งหลายเนี่ย ผมจำได้ว่ามีอยู่วันหนึ่งในท่านมาคือคุยกับผมตรงนี้ ในฐานะเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย และมาขอร่วมอุดมการณ์กับผมในพรรคกล้าธรรม ผมจำได้นะครับคุณอนุสรณ์ครับ ผมไม่มั่นใจว่า วันนั้นกับวันนี้นี่ท่านต่างกันราวฟ้ากับดิน วันนั้นท่านชื่นชมว่า ท่านทำงานได้ดี ได้ใจพี่น้องประชาชน ทำงานถึงลูกถึงคน ผมอยู่บ้านนี้ผมไม่ค่อยมีความสุข ผมอยากจะมาร่วมอุดมการณ์กับท่าน แล้วท่านก็พูดกับเพื่อนสมาชิกพรรคกล้าธรรมของผมหลายๆท่าน ผมก็ไม่เข้าใจวันนี้ท่าน ตื่นมาท่านกินยา ผิดประเภทหรือเปล่า ว่ากระบวนการที่คุณพูดทั้งหมดที่ผมผ่านกระบวนการยุติธรรมมาหมดแล้ว คุณอย่าพูดเอามันมันมัน โดยไม่ถามถึงอดีตเลย ว่า เวลาที่ผ่านไปเพียงไม่กี่เดือน ยังไม่ถึงปี ท่านลืมซะแล้วเหรอครับ ในสิ่งที่ท่านพูดแล้วไม่จบหรืออยากถามผมคุยส่วนตัวได้ครับ ข้างหลัง อนุสรณ์น้องเอ๋ย จำมาพูดตัวเองไว้บ้างเวลาจะพูดอะไรอ่ะ อย่ากลืนน้ำลายตัวเอง คุณอย่าบอกว่าคุณเนี่ย ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมานาน ผมไม่น้อยกว่าคุณหรอกครับ ปฏิวัติรัฐประหารทุกครั้งผมถูกขังขังมากกว่าคุณอีก